ตามห้างที่มันทำอ่ะ เอาไอ้ข้าวโพดแก่มา ฝานใส่หม้ออะ
เห็นไหม
อันนั้นมันกองความมันเป็นเนื้อ อันนี้มันเป็นพวง เป็นฝักอะ
มาฉีดแล้วนะ
แล้วครับ
ควันขโมงเลย อ๋อนั่นเขาฉีดแล้วเนี่ย
เอาฮะ
รถมันร่วง
ไก่ย่างเลยนะ
บ้า
ไอ้เนี่ยวิ่งไปเปิดจะไปเปิดกระโปรง
น็อตเนี่ยเสียบไว้ ใส่ลึกเลยนะ
แกนอนตรงนี้เหรอกลางคืนอ่ะ หรือจะที่นอน ไม่นอน
แล้วเพื่อทำมาตอนไหน
เดี๋ยวไม่เช็ดเลย
อยากรู้ก็มานอนดิ
เอาหัวหน้าดูใครลงไปใครลงอย่างรถมาก่อน
นี่มอไซค์ไปแล้วมอไซค์ไปแล้ว
ตอนแรกมันมีไฟลุกมาจากฝากระโปรงครับ ไฟมันมีเปลวขึ้นมาด้วยครับ ถ้าไม่ฉีดนี่ ไหม้ทั้งคันแน่เลยครับไม่เหลือซากเลย
คือตั้งสติได้ก็คือไปหยิบ
แต่ หยิบวิ่งไปหยิบเลยครับ
ในร้านมีถังดับเพลิงเตรียมพร้อมอยู่แล้วใช่ไหม
มีครับมีครับ หยิบฉีดเลยครับ เต็มหน้าเลยครับเด็ก คันรถขับนี่
ดี
ครับ รถไม่เสียก็ดีใจอยู่ครับ
เสียหายน้อย
เสียหายน้อยอ่ะ ไม่งั้นนะต้องไปทั้งคันแน่เลยครับ
ควันขึ้นมันควันขึ้นจากกระโปรงรถเขาอะค่ะเขาก็เปิดฝากระโปรงไม่ได้แต่มันไหม้สะไอ้ที่ตัวดึงอะมันไม่ออกนี่เขาก็เดินหนีไปเจ้าของรถเขาก็หนีไป มีแต่ พี่เขามีถังดับเพลิงพี่เขาก็วิ่งมาสองคนไม่งั้นละไหม้หมดเลยตกใจพากันวิ่งหนีไปอยู่ริมตึกมาเลย <laughs> กลัวแบบไอ้ยังไงกลัวมันระเบิดมันเป็นรถแก๊ส เป็นรถเขาติดแก๊สมา